สวัสดีครับ ไข่ไก่ถือว่าเป็นสุดยอดอาหารที่อยากแนะนำให้ทุกๆคนรับประทานกันทุกวันเลยครับ เนื่องจากไข่ไก่นั้นเป็นแหล่งโปรตีนราคาถูก อีกทั้งยังเติมไปด้วยสารอาหารต่างๆ ที่จำเป็นกับร่างกายของเราอย่างครบถ้วนเลย แล้วรู้ไหมครับว่าการกินไข่ทุกวัน มีผลดีกับร่างกายอย่างไรบ้าง เราจะมาบอกให้คุณได้รู้กัน รับรองว่าคุณจะต้องอยากกินไข่ไก่ทุกวันกันเลยครับ 1. เสริมสร้างกล้ามเนื้อ ซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ เพราะไข่ไก่เป็นอาหารที่มีโปรตีนสูง แต่ราคาไม่แพง เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการเสริมสร้างกล้ามเนื้อ สามารถเลือกรับประทานได้ เพียงแค่รับประทานเป็นไข่ต้ม หรือไข่ที่ไม่ผ่านการทอดจะดีกว่า เพื่อลดความเสี่ยงในการรับไขมันเข้าสู่ร่างกายมากเกินไป สำหรับคนที่ออกกำลังกายเยอะๆ แนะนำให้รับประทานเพื่อชดเชยกล้ามเนื้อที่ถูกทำลายไปจากการออกกำลังกายด้วย รับรองว่าแข็งแรงและได้กล้ามเนื้อสวยๆเลยครับ 2. ช่วยลดน้ำหนัก ไข่ไก่มีส่วนที่ทำให้เรารู้สึกอิ่มเร็ว อิ่มนาน รับประทานอาหารอื่นได้น้อยลง เพราะประกอบด้วยโปรตีนและไขมันที่ดี เพิ่มความรู้สึกอิ่มได้ ดังนั้น ในช่วงระหว่างการไดเอท ถ้าคุณรู้ดีว่าเป็นคนที่รับประทานเยอะ หรือว่าถ้ากลัวไม่อิ่ม การรับประทานไข่ไก่ควบคู่ไปกับทุกมื้ออาหาร ก็จะช่วยทำให้อิ่มและอยู่ท้องได้นานครับ 3. ช่วยบำรุงสายตา ในทุกวันนี้เราต้องใช้สายตาหนักมาก ทั้งในเรื่องของการทำงานและการใช้มือถือมาก แทบจะตลอดเวลาเลย ทำให้ดวงตามีความเสี่ยงต่อการเป็นต้อกระจก หรือจอประสาทตาเสื่อม แต่ในไข่ไก่นั้นมีวิตามิน A ที่ช่วยในการมองเห็น และมีสารอาหารอย่างลูทีนที่มีประโยชน์ต่อจอตา ทำให้ยับยั้งการเกิดโรคต้อกระจก รวมถึงสารแคโรทีนอยด์และซีแซนทีนที่ช่วยป้องกันการเสื่อมของจอประสาทตา ที่เพิ่มขึ้นตามอายุได้อีกด้วยครับ 4. ช่วยบำรุงสมอง เนื่องจากไข่ไก่นั้นประกอบไปด้วยกรดไขมัน ฟอสโฟลิพิด และสารโคลีนกว่า 20% ที่มีส่วนช่วยในการพัฒนาและเติบโตของสมอง โดยเฉพาะในวัยเด็กเล็ก อีกทั้งถ้ารับประทานวันละ1ฟอง ก็จะลดความเสี่ยงต่อการเกิดหลอดเลือดในสมองได้อีกด้วย ดังนั้นผู้ที่ทำงานใช้สมองมากๆ จึงควรรับประทานไข่ไก่ เพื่อบำรุงสมองทุกวัน เพื่อบำรุงระบบประสาทและสมองให้แข็งแรงครับ 5. ช่วยบำรุงหัวใจ เนื่องจากในไข่ไก่นั้นมีไขมันดีอย่างโอเมก้า 3 และกรดอะมิโนที่สำคัญ ซึ่งจำเป็นต่อร่างกายเป็นอย่างมาก ทั้งยังช่วยบำรุงให้หัวใจแข็งแรง และก็ยังสามารถช่วยลดความเสี่ยงจากการอักเสบ ที่เป็นสาเหตุของโรคหัวใจได้อีกด้วย อยากห่างไกลจากการเป็นโรคหัวใจ ก็แค่หมั่นกินไข่ไก่วันละฟองครับ 6. ช่วยทำให้กระดูกและฟันแข็งแรง เนื่องจากไข่ไก่นั้นอุดมไปด้วยแคลเซียม ไข่ไก่ฟองหนึ่งมีแคลเซียมสูงถึง 50 มิลลิกรัม ที่มีส่วนช่วยให้ฟันและกระดูกแข็งแรง โดยเฉพาะในผู้หญิงที่มีโอกาสที่จะสูญเสียแคลเซียมได้เยอะมากอยู่แล้ว ยิ่งถ้าได้รับประทานทุกวันก็จะช่วยลดความเสี่ยงต่อการเกิดโรคมะเร็งทรวงอก และความผิดปกติเกี่ยวกับลำไส้ใหญ่ด้วยครับ 7. ช่วยบำรุงผมและเล็บ หากว่าผมของคุณแห้งเสียและเล็บค่อนข้างเปราะ การรับประทานไข่ไก่ทุกวัน จะช่วยบำรุงสภาพทั้งเล็บและผมให้ดีขึ้นได้ เพราะไข่อุดมไปด้วยวิตามินนานาชนิด ทั้งวิตามินซี วิตามินบี วิตามินเอ วิตามินซี และวิตามินอี ผมของคุณก็จะเงางาม เล็บก็จะเงาและแข็งแรงขึ้นด้วยครับ 8. ช่วยให้ไม่เจ็บป่วยง่าย ใครที่เจ็บป่วยง่าย เป็นหวัดบ่อยๆ ต้องหันมารับประทานไข่ไก่กันมากขึ้นแล้วล่ะ เนื่องจากไข่ไก่นั้นช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันต่างๆ ให้กับร่างกาย เพราะมีทั้งวิตามินที่ดีหลายชนิด มีกรดอะมิโนที่จำเป็น มีสารต่อต้านอนุมูลอิสระ แค่เพียงกินไข่ไก่วันละ 1-2 ฟอง ก็จะช่วยทำให้สุขภาพดี ห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บได้แล้วครับ ไข่ไก่นั้นสามารถทำเป็นเมนูอาหารได้หลากหลายเมนูเลย ไม่ต้องกังวลว่าจะเบื่อ หากเบื่อไข่ต้ม ก็กินไข่ตุ๋น ถ้าเบื่อไข่ตุ๋นก็ผัดกินกับข้าวผัดก็ได้ ขอเพียงแค่เพิ่มไข่ไก่ในมื้ออาหารของคุณทุกวันก็พอ เพียงเท่านี้สุขภาพของคุณก็จะดีขึ้นได้เยอะ โดยไม่ต้องไปหาอาหารเสริมแพงๆ จากที่ไหนกันแล้วครับ ขอบคุณที่ติดตามและรับฟังขอบคุณครับ